สวนพี่น้องเอ้ยไปไทยมา ออกสวนก็ต้องใส่ถุงมือเด้อพี่น้อง โธ่ ยังมากระเด็นกระดอน <laughs> เอ้าโอ้เม็ดอันนี้กระเด็นเนี่ย มันเนี่ยโอ้ น่ะ กระโดดได้เม็ดนี่ โอ้อันนี้ผู้ข้าวเด้อนี่ อยู่ในนี่นี่ ขึ้นมิแต่หญ้าขึ้นเนาะไปเมืองไทยอัน3 อาทิตย์ คุณ มิแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย นี่ต้นม่อน เบิ้งพุ่นน่ะ มีแต่หญ้าอ้อยต่อยพี่น้องเอ้ยคือหกแท้ นี่ เข้าสวนก็ต้องใส่ถุงมือนี่ ผู้ข้าวขึ้นเต็มเบิ่ง เบิ่งเสียงนกห้อง เบิ่งหญ้านี่แต่ที่จริงกินได้แหล้วเนาะ หกคักหกแน่เบิ่ง อันนี้ต้นอัน นี่หยังวะผักกูดเนาะต้นฟ้อนนั่นน่ะ ผักกูดของเดนมาร์ก เนี่ย พุ่น เบิ่ง ขึ้น คักขึ้นแน่ ขึ้นเต็มอรดเนี่ยอันนี้ในสวนเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งผู้ข้าว อันนี้สะระแหน่ หญ้าขึ้นท่วมเนาะ แต่ก็อดถอนบ่ได้ กลับมาก็มีแต่หยุ่ง มึง หญ้า หก หกคักหกแน่ สะระแหน่ กำลังขึ้นสะระแหน่บ้านเฮานี่แหละ <laughs> หญ้าขึ้นไล่ก็ผัก เพี่ย นี่กระถางปลูกแล้วก่อนไปเมืองไทยเนาะไปเมืองไทยกลับมาเบิ่งสภาพนี่ เบิ่งนี่ งามคักอุดมสมบูรณ์ เบิ่งนี่ ทั้งผักซี่ทั้งผักหยังมันหลายเด้พี่น้องเอ้ยหลายคักหลายแหน่เบิ่งดูพุ่นอ่ะ เนี่ย อันนี้ต้นไอ้หยังเขาเอิ่น บักทั่วผู้เดนมาร์กบักทั่วผู้ฝรั่งเนาะเนี่ยทั่วผู้ ไอ้ต้น ใส่ผักกาดดอกโอ้ยที่มันหกหกคักหกแน่ หกคักอีหลีบ่ได้นี่เนี่ย บ่ได้ มีเวลาเฮ็ดสวน เบิ่งพุ่น กลับมาแล้วใจหายพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะมีแต่ผักซี่ได้ขึ้นนะผักซี่กับผักหอมไทยเนาะ ขึ้นเต็มอยู่ ยังบ่ทันได้มีเวลาถอนต้นหอม หอมแบ่งนะคะนี่ เบิ่ง เบิ่งนี่ คุณสามีหดผักจนตายเบิ่งดูหดผักจนตายน้ำ แห้งน้ำมันก็หดจนแห้ง <laughs> เคยได้ยินบ่พี่น้องว่าหดจนแห้งนะ เนี่ย หดผักให้จนแห้งถามยามไหนก็หดแล้วหดแล้ว จนผักตายน้ำเห็นบ่นี่ก็สลัดปกติมันสิก็สิขึ้นหลายกว่านี้อยู่ดอก ขึ้นงามกว่าอยู่ งามกว่านี้อยู่ เนี่ยอันนี้คะน้า ได้แค่นี้แหละปกติมันสิงามคัก แต่ว่า หดหลายจนตายน้ำ <laughs> โอ้ตายแดด <laughs> มาช่วง ตั้งแต่เดือนมกรามาเนาะฝนก็บ่ค่อยตกอันเพิ่งมาตกเนี่ย สั่งให้เขาเจ้าหดน้ำไว้ให้นี่แหละหดได้แค่นี้แหละ หดจนไม่เหลืออะไรเลย หดจนตายน้ำมัน ดินแห้ง อันนี้ ผักกาดสีม่วง ผักม่วงเบี้ยมัน อันนี้คะน้าบ้านเฮา ได้แค่นี้แหละ อันนี้คือสวนครัวหลังบ้านของ Mae Na เนาะ ขนาด สั่งบันสั่งขี้มูกเนาะสั่งให้หดผักให้เบิ่งดูพุ่นน่ะ เห็นบ่ เนี่ยผักสีม่วง <laughs> สลัด เฮ้ย ออกก็อดสวนมาอันนี้ตายเลยตายเลยนี่ กวางตุ้ง ต้องปลูกต้องลงไม้พี่น้องเลย หรือโตนผัก อันนี้ก็หอมแบ่ง นี่ อันนี้ในสวนสวนหน่อยเนาะ แต่ปลูกหลายสวนน้อยๆมีร้อยอย่าง กระเทียมไทย รถไถ เบิ่งกุ้ยช่ายงามบ่พี่น้อง กอมีแต่กอบักใหญ่ๆ พุ่น บอกอัน ถอนผักก็ต้องถอนหญ้า เบิ่ง โอ้ยเอาถุงมือมาอันเดียว หญ้าหลายหลาย ผู้ชายก็งามงาม เบิ่งนี่ หญ้าเบิ่งดูกำลังสิออกดอก อัน ผักก็ขึ้นอยู่มันจะเป็นบาง หม่องเนาะ บางอย่างนี่ แต่ว่าหญ้านี่สิขึ้นก้อนผักเลยมากก้อนผักเลยนี่ หญ้าหลายขนาด ผักกาดสีม่วงรู้สึกว่าขึ้นทั่วไปนี่หลายคัก ขนาด หญ้า เฮ้ย พอกลับมาพี่น้องเอ้ย หญ้าเต็มเลย หญ้าเต็มสวนเลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย ขี้คร้านแล้วบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งสวนนั่นต่อ อ้าโถพี่น้องสะระแหน่มาเกิดหม่องนี้มึงดูงามคักงามแหน่ มาเกิดในอัน เนี่ย บ้านแก้ว มันคั่นออกมาจากนี่เด้อนี่บ่ได้ปลูกเด้อคั่นออกมาจากข้างนอกพุ่น เอ้ยพุ่น เบิ่งแก่นตะวันเนาะ พยายามถอนออกโอ้นี่เด้หัวออกอีหลีออกออกออกโอ้ยออก นี่ แก่นตะวันถอนถิ่ม บ่ให้เหลือ สิเอาแต่ผักซี่ไว้ นี่ สุปีสิถอนออกสิล่ะนี่เห็นบ่เครื่องเดียวก็ยังขึ้น โอ้เนาะ คักขนาด แก่นตะวัน คันแก่นตะวันขึ้นนี่ ผักบ่ได้กินเด้อพี่น้อง ล่ามไปทั่วเด้นี่ เนี่ย พยายามถอนถิ่มทุกปีทุกปี แล้วก็บ่หมดจักเทื่อนี่ อันนี้สิเป็นป่าผักชีเนาะ ถอนเพิ่นถิ่มไป บ่เหลือว่ามันขุดออกหมดแล้วมันยังจังเหลืออยู่ไอ้ แก่นตะวันเนี่ย ดีถอนง่ายอยู่ถ้าไอ้ดินแห้งๆเนาะ ถอนขึ้นยากนี่ เหลือไว้แต่ต้นผักซี่ <laughs> ขึ้นมาเอง ของปีที่แล้ว นี่ ซี่เป็นหลายหลาย ถอนแล้วนะต้นแก่นตะวันต้องเอาถิ่ม เนาะ เอาไว้อีกเดี๋ยวก็ขึ้นอีก เหลือไว้แต่ผักซี่กับผักขม ผักขมก็ขึ้นหลายหลายมึงดู แก่นตะวันทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยมึงดู ปลูกผักอื่นไม่ได้กิน <laughs> นี่แต่ต้นนี้ขึ้นนี่หมด จบในสวน หกขนาดอื้อฮือเลย <laughs> นี่ แก่นตะวันทั้งนั้นเลย เนี่ย นี่อากาศเอ็นออกประมาณ 14-15 องศาเนาะ แต่ มันเป็นอันผักซี่ของปีที่แล้วเนาะของปีที่แล้วมันขึ้นเม็ดมันเหี่ย ขึ้นหลายหลาย ไม่มีสิ่งแปลกปลอม ถ้าถอนออกผักซี่มันก็สิงามเนาะเราบ่ต้องหว่านหว่านปีเดียว ขึ้นสู่ปี เม็ดเก่ามัน โอ้เนี่ยถอนผักซี่ถิ่มจ่อยมันโดน เสียดายมันถิ่ม ตอนนี้บ่ทันได้ใส่ ต้นบักท่านหน่อย บักท่านฝรั่งเนอะบักย่อมฝรั่ง <laughs> เบิ่งบักอื้อ ถอนหญ้ามือว่านนี่ เนี่ย ผักคืน เห็นบ่งามบ่พี่น้องเอ้ย ผักกาดสีม่วง อันนี้ได้เอาเม็ดไปเมืองไทยให้ร้านปลูกเนาะ หว่านไว้อยู่หนองจอกเนาะอยู่เมืองไทยนะเต็มขึ้นเต็มอยู่เนี่ยมันจะเป็นสีนี้เลยค่ะ เนี่ยมันจะเป็นสีนี้เลย ผักกาดเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวสิเด็ดไปฝากเพิ่นอยู่ เด็ดเอาอัน เด็ดย่อนๆเอาเนาะมันเป็นผักกาด อันนี้ผักกาดบ้านนะคะ ผักกาดสีม่วงนี่ นี่เดี๋ยวสิเอาไปฝากเพิ่น ย่อนๆเอาให้มัน ต้นใหญ่ โอ้หักจ่อย กรอบกรอบผักนี่ไหมกรอบคัก เนี่ย ผักกาดหินฝรั่งพี่น้อง หิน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 กินแต่หินดีขนาด ว่าของไทยหินสูบหินฝรั่งมาได้ นี่ แต่มันเป็นสีม่วง นี่ แต่ว่าการไอ้ความหินความคืนเนี่ยนะ มันรสชาติคือผักกาดหินบ้านเฮานี่ล่ะแต่อันนี้มันสิแห้งกว่า แซ่บเนาะกินแล้วแซ่บนัวเลยแหละนี่อันนี้ เห็นป่ะผักกาดหิน ย่อนออก เก็บไปฝากน้อง นั่นเพิ่น โอ้ใช่มันเนาะมันบ่ถือมองถือฝนก็ถือถือฝนก็งามงาม มือเหยียบผักซี่จนหัวแตกหัวแตน <laughs> ย่อนเอาให้มันห่างๆ ต้นจะได้ใหญ่ขึ้น อันที่มันขึ้นนะบ่ได้บานเด้อพี่น้อง ขึ้นนี่ เพราะว่า ตอน หน้าหนาวเนาะถอนต้นมาถิ่มไปนี่ไหม ผักนี่บ่เลือกหน้าเด้อนี่หน้าหนาวก็ขึ้น อันถึงถือหิมะพอหิมะหายกะ เนี่ยทนหิมะได้นี่ผักนี่ พอหิมะหายก็มีกินเด้อพี่น้องมันก็สิชื่นคือเก่า น้ำแข็งลง พอน้ำแข็งละลายก็ยังชื่นอยู่คือเก่ายังสดคือเก่า เนี่ย นี่แหละ ผักกาดหินฝรั่งทนร้อนทนหนาวทนแดดทนหิมะ เหยียบผ้ากลาง ผักใบมันกรอบกรอบ นี่แหละเกษตรกรทำเมืองไทยเห็ดเนาะโอ้ขายได้ดีขนาดเด้อพี่น้องนี่ เนี่ย ขายดีขายเด็บขายดีนะถ้าทำเป็นเกษตรกรที่เมืองไทยนี่ อันนี้ขนาดบ่ได้บานนี่อันที่บานบ่งามเนาะ อันที่บานบ่งาม อันที่บ่บานนี่งามค่ะขึ้นมาอันนี้มันบ่ถือน้ำเนาะมันก็เลยกลายเป็น อันแย่ๆไปมองนี้นี่ต้องย่อนออกนี่ เนี่ย เห็นไหม อันนี้เขาบอกอันผักกาดหินสีม่วง ภาษาไทยเขาเอิ้นอีหยังดอกบ่ฮู้พี่น้องตกภาษาไทยผักกาดหินอะไรเมล็ดเขียวปีนั่นแหละ นี่แหละพันธุ์พืชไทย เบิ่งต้นใหญ่มันนี่ อันแก่ก็คือบ่แก่ได้พี่น้องมันสิกรอบอยู่ตลอดเนาะ นี่เห็นบ่ ไอ้ซุมหมู่นี่เนาะ ถ้าเขาเด็ดออกเบิ่งยอดสูงยอดนี่สิคืนคักนี่ คืนเลยนี่ แต่ว่าคันกินใบมันก็สิแซ่บ คันกินทั้งเทิงยอดก็สิคืน คันผู้ใดบ่มักคืนหลายก็กินบ่ได้ดู ผัก ทนร้อนทนหนาวนะคะนี่ ใบใหญ่ขนาดนี้ อู้เสียดายเนาะ ปลูกถิ่มไว้เมืองไทยเต็มอยู่ สิมีไผเบิ่งให้บ่น้อนี่เนาะ นี่ เห็นบ่ พอเก็บแต่ใบมันกินเนาะซ้ำสิกินเนาะกินใบมันน่ะคันสิขายก็คือเฮาก็หว่านเฮ็ดเป็นเกษตรกรไปเลยคันเป็นเมืองไทยเนาะพี่น้อง นี่ไหมเบิ่งนี่ อันนี้หอมถอนหญ้าออกมือว่านนี่ เป็นลมเป็นแรงไปหมดเลย นี่อัน ต้นผักที่ปลูกในบ้านโอ้ เบิ่งต้นม่อนบ่ได้ยกออก งามคัก ต้นม่อน ม่อนไทย เบิ่งบักเขือ เบิ่งต้นนี้แล้วไปตาได้กินอยู่ดอก <laughs> เบิ่งบักพริก นี่นางเอกมาแล้วค่ะนางเอกนางเอกนี่ต้น เดี๋ยวบัวหิมะเนี่ย ที่เป็นสภาพนี่เด้อเอาไปปลูกข้างนอกบ่ขึ้นแต่ว่าเปิดปลูกในกระถางข้างในบ้านนี่ขึ้นนี่ ขึ้นก่อนหมู่เลยบัวหิมะนะคะ เนี่ย ได้กินบ่ได้กินเนาะอัน วิถี พื้นบ้านคนอีสาน อยู่ต่างประเทศโอ้ยต้นอีหยัง ขอให้ต้นไม้สวยเราก็ชื่นใจนี่เบิ่งหัวอีหยังนี่หัวมัน เราก็ชื่นใจไม่ได้กินไม่ได้กินก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นี่ได้ผลบ่ได้ผล <laughs> มันเห็นผักขึ้นมาแล้วชื่นใจเนี่ยมีแห้งยาวยาว ถ้าผักตายกับใจเหี่ยวหอเนาะพี่น้อง หดหู นี่เบิ่ง อันนี้ต้นทูนนะคะ อันนี้ทูนเนี่ย ทูน เบิ่งผู้ข้าวขึ้น ถ้าถอนหนอมงามก็สวยงามอยู่หรอกพี่น้องเอ้ย นี่ถอนหญ้าออกมือบ้านนี่ เบิ่งพุ่น เนี่ย พลูคาวนะคะเนี่ย ข้าวทอง อันนี้ปูลาย เห็นบ่เห็นบ่ นี่ ปูด่าง พลูคาวด่าง ถอนออกมือว่านแล้วนี่ระนาดเลยหกคักหกแน่ จะมีโอกาสได้สิถอนอีกยังบ่ทันได้ว่างพี่น้องเอ้ย งามคักเบื้องต้น อันนี้ในบ้านนะคะปลูกเกิดในบ้าน ไปเมืองไทยกลับมาเป็นสภาพนี้แหละคะพี่น้อง